สุดรอไปเลยมา
ปวดหัวไม่หายครับปวดที่คอแล้วก็หมอนรองกระดูกครับที่หลัง
เอาข้อนะ นี่เขาเรียกผงกระดูกผีกับน้ำมันพาย และมีวิญญาณเสือสมิงด้วย ไปทำให้ผีเต้โหงเสือสมิง เอา เอาพ่อปานอธิษฐานเลย อธิษฐาน เอาขออนุญาตลงไปเวียทานนะ เดินดู เอาให้ให้อ่า เดินดูเลย เป็นไง
ตรงที่มันเป็นนั่นเนี่ยครับ
อืม
ตรงกระดูกนี่ครับ
กอดอก หันหลัง ไปทำสักคนละสามร้อยก็ได้นะ วัดไหนก็ได้นะ ไปทำบุญนะ เอ้า เดินดู
คืนปวดหัวนอนไม่ได้เลย
ง่าย
เปล่าครับ
เบาแล้วนะ หันหลังไป ศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ร่างกายเรา
ประมาณเจ็ดสิบครับ
เออ ดีแล้ว หรือไปทำสักคนละสามร้อยวัดไหนก็ได้นะ อุทิศให้กับ พญานาค ผีเจ้าโหงอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวให้ ป๋าสมุทรเขาจดให้น่ะ เออ เอาเสื้อขาวมาตรงกลาง เหยียบแล้วดีกว่า โยกเยกเลยดีกว่ามา ชิดตัวเลย เออสร้อยมา อธิษฐานกันแล้วนะ
อ่ะ
เออ เป็นอะไร เสื้อขาวเป็นอะไร
มึนๆหัวค่ะ แล้วก็มันเหมือนมีอะไรจี๊ดอยู่ข้างเนี่ยค่ะ
เสือสมิง แล้วก็ รวมไปเลยป๋ารวมไปเลย เสือสมิง จะปล่อยปลาดุกสักเก้าตัวก็ดีนะ
ค่อยไปเนี่ย
เฉพาะปลาดุกอะชุดเนี้ยนะ
คันๆลองดูค่ะ
ชุดเนี้ยไปปล่อย
อย่าเอามือไปจิ้มจิ้มแบบนั้น
พญานาคแดงด้วยให้ท่านมาคุ้มครอง เอ้า เสื้อ เสื้อ เสื้อน้ำตาลเป็นอะไรมา
ปวดหลังค่ะแล้วก็ปวดข้อพวกข้อมือ
เดิน
ข้อ
เสื้อขาวอยู่ก่อน เอามา ใส่มา
นี่มันจะหวาน
ยังไง
ยังยังปวดช่วงนี้
เอากอดอก เอ้าเดิน ง่าย
ค่อยยังตัวแล้วค่ะ
หันหลังไป ศูนย์ถึงร้อยร่างกายดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบค่ะ
เอ้ามาขอพรดูนะ หุ่นอันนี้ ของแท้องค์เดียวในโลกนะ อยู่ที่บ้านผมเนี่ย เขาเรียกหุ่นพยนต์ อันดับหนึ่งเมืองไทยเลยเมืองไทยมีหุ่นพยนต์ แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนก็นี่ไง องค์ครูองค์ใหญ่และสูงที่สุดในโลกอยู่ที่บ้านนี้ ชื่อว่าพ่อร่ำรวย ขอพรได้ฟรีเนี่ย เอ้าเป็นอะไรมาก เดิน เป็นไง
โอเคค่ะโล่งค่ะ
เออศูนย์ถึงร้อยร่างกายเราดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ้าวมาขอพรนะ